ขอบคุณมากๆเลยแต่เรื่องของผมมันก็มือชาเท้าชาก็หายจากปวดหัว
โอ้โห
แล้วก็หาย
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
นี่เรื่องจริงเลยครับ 3 ครั้งเองนะ
นั่งแค่สามครั้ง
นั่งแค่3 ครั้งเอง
ค่ะ
ก็หายพาร์กินสัน ผมก็ยังสงสัยว่าเครื่องอะไรขนาดนี้ถึงมันมีประสิทธิภาพมากขนาดนี้ เนี่ยครับประสบการณ์ที่ผมได้ใช้มา ก็ขอบคุณน้องอ้อมากๆเลยครับที่เปิดโอกาสให้ผมครั้งนี้ผมจะไม่ลืมเลยครับ
โอ้โห สุดยอด
ครับสวัสดีครับผม
เยี่ยมมากเลยเห็นไหมคำขอบคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่มหากาพย์มหาศาลโทษทีนะคะเป็นแฟนกันไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้แล้วเขาจะไกลแหววแววแววไปถึงไหน
คือผม เขาไปทางธรรมะแล้วเขาไปทางธรรมะ
อะ อ๋อเหรอ
ผมก็ต้อง
แล้วพี่ไปไหนทีนี้
ทีนี้ผมก็ต้องทำใจไง
โอ้
ทำใจ
น่าเอ็นดูล่ะ
ทำใจทำใจค่ะ
ตกลงเครื่องเราดีหรือไม่ดี
ดีค่ะดีมากเลย
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยคนนี้ก่อนอ่ะ อ่ะพูดได้ไหมเออหันไปนู่นหันไปนู่นหันไปนู่น
หันไปนู่น แกจะเจ็บ
โอ้เจ็บคอเดี๋ยวก่อนนะก่อนหน้านี้พี่เดินยังไงคะก่อนหน้านี้โทษทีอ่ะเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้ก่อนหน้านี้พี่เดินยังไงได้เดินไหมพี่เขาเดินได้ไหมก่อนหน้านี้
เดินแต่ไม่
เดินได้แต่ว่านี่ก็ยังแกว่งแกว่งมากกว่านี้
เดินอย่างนี้เลยครับ
นี่นั่งไปกี่รอบละ
สามค่ะ
3 รอบเอง
โอ้ ถ้านั่งต่อเนื่อง1 เดือน2 เดือนรับประกันเลยนี่อันไหนพี่เดินโชว์เดินโชว์
เดิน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 โชว์
เดินโชว์สิเดินโชว์สินี่ โอ้ก่อนนี้เดินเป็ด
อ๋อเดินเป็ดเดินอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ อ๋อ
เดินเป็ดเดินนี้
อันนี้เป็นพี่ของใครพี่ของนุ่นหรือพี่ของอ๋อเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยปรบมือขนลุกอ่ะโอ้ยเยี่ยม
พี่เคยผมครับ นี่แกเดินมา
เนี่ยเดินได้
เลยอ่ะ
ค่ะ
สุดยอดโอ้โหพี่ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆดีใจด้วยนะพี่นั่งต่อเนื่องนะคะ
จะดูสองอาการ
อืม
อาการเดิน
ค่ะ
แล้วก็มือ
ค่ะ
กินข้าวได้
โอ้กินข้าวได้
มีช้อน
เข้าห้องน้ำได้ไหม เอายืนฉี่ได้ไหมเอาไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์ อ่ะโอเคอ่ะพี่มั่งจะพี่นุชมั่ง
ค่ะ ค่ะของพี่วันนั้นไปวัดมาแล้วน้องอ้อบอกว่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณพักก่อนนะคะพักก่อนนะ
พี่ แล้วก็น้องอ้อบอกว่าพี่นุชมาลองนั่งนี้แล้วพี่ก็ไม่ปฏิเสธนะพี่ก็ไปถึงนั่งนั่งเสร็จแล้วก็นั่งไปนั่งก็ได้วันหนึ่งตอนเช้าขึ้นมาน้องอ้อพี่เจ็บขาจังเลยเออทำไมพี่เจ็บขา
อ่า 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 ค่ะ อ่า
เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตัวเองเป็นไอ้ขาอ่อนล้าอ่อนแรง
อ๋อ
เราไม่รู้นะคะพอเดินเดินนึกว่าอุ๊ยอย่างเงี้ยข้างนี้
อ๋อ
แล้วพอสักพักหายคือเหมือนเราเข้าไปรักษาแล้วตรงนี้หายไปแล้วแล้วก็จะเป็นส่วนอื่นขึ้นมาอีกวันรุ่งขึ้นก็เป็นข้างนี้แล้วก็ลืมว่าตัวเองนิ้วล็อกไปแล้วเกือบ10
อืม
นิ้ว
อื
เพราะเป็นแม่บ้านแล้วก็ได้วันที่สามเอ้าหายไปไหนไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
มอืม โอ้ ก่อนหน้านี้คือแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องงัดต้องงัดค่ะ
เหรอคะ นี่ใช้กี่ครั้งคะเนี่ย
ที่พี่หายนิ้วล็อกอะสามครั้ง
โอ
สามค้รั้งแล้วก็